ไปโชคร้ายอยู่กล่องหนึ่งนอกนั้นเขาก็โชคดีเบิดนั่นแหละไปส่งเลยแล้วมีกิ่งมะลิ
เออ โดนด่า ที่ไหนที่
อยู่เยอรมัน
เนาะที่เออที่เยอรมัน
ของไปฮอดเยอรมันแล้วกิ่งมะลิหัก
อืมอืมอืม
โคตรด่าว่าซั่นสารพัดดูถูกว่าซั่นโอ้ยด่าซื่อดูถูกไปนำบาดนี้ลูกค้าที่เชียร์เฮาลูกค้าที่สนใจเฮาก็เข้าไปปะทะกัน
อืม ดูไม่ห้ามอืม จำได้ อืม
ต่างคนต่างมาปะทะกันคนก็เลยรู้จักหลายมันเริ่มมาจากจุดนั้น
อ่ะลุง เว้ามาดู ว่าคนหูจักได้จั่งใดหูจักสวน
รู้จักญ้อนคนด่าหลาย
ได้จั่งใด ด่าว่าจั่งใดแหน่
ด่าเรื่องต้นส่งต้นไม้ครั้งแรกบ่ทันได้มีประสบการณ์ <laughs> ด่าว่าต้น
แล้วด่าว่าจั่งใด ด่าว่าจั่งใด
เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ อั่น บ้านนอกคอกนารึอิหยังเกาะน้อ
กบในกะลา
จำบ่ได้ เออคล้ายคล้ายกันจั่งซั้นนะคล้ายคล้าย
เออเคยได้ยินอยู่
เออเขาดูถูกหั้นนะเขาดูถูกเนาะ
เออ เออ
คนก็ดูถูก
ผ
บัดนีู้ก็
้พร้อมก็มี
เออบัดนี้คนก็เข้าไปด่ากันในหั้นน่ะนะผู้ดูถูกกับผู้เชียร์กันมัน
อ่า ให้ลุง
เออ
อ่า
อยู่ในหั้นปะทะกัน
ลูกเพจ
อืม
เออ
ลูกค้า
เออ
อืม
บางคนเหมือน
อืม
เออต่างคนต่างช่วยด่ากัน
ซอยดาไอ้ลุงเนี่ยให้น้องลุงเข้ามาตอบดีกว่าเคยเข้าไป
อืมอืมอืม อืม
เออเออก็ไปด่ากันตอนนั้นนะ
ได้อย่างนี้เนาะ เออ
ตอนที่ว่าคนเริ่มรู้จักหลายหลายคือเขาด่าส่งไปรษณีย์ บัดนี้ตอนส่งไปน่ะคือว่าขาเราก็ผ่าตัดใหม่ใหม่ย่างบ่ได้เนาะตอนส่ง
เออเอออันนี้เอื้อยติดตามอยู่
เออขาก็แฮ่งนั่งรถวีลแชร์หนูส่งของกับวีลแชร์นะ
อืม
หนูหมุนหมุนหมุนแล้วหนูก็จับกล่องหมุนส่งของไปฮอดแล้วเฮ็ดอย่างดีอยู่นั่นล่ะแต่ว่า
พนักงานว่ายังไงพนักงานเห็นเราไปส่ง ว่าจั่งใดแหน่
ก็ เขาก็นี่แหล้วมันก็จั่งใดล่ะเขาก็มารับอยู่บ้านบ่ได้ไปส่งฮอดพู้นแต่ว่าเราก็หมุนวีลแชร์
ต้องทำทุกอย่าง
ตอนที่เราแพ็กของน่ะเราใส่ขาเดะตอนนั่งวีลแชร์
เดี๋ยวขอรูปหน่อยเด้อขอรูปมันนั่นหน่อยเด้อ
เออก็หนูก็หมุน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 ไปหนูก็แพ็กของได้พอแพ็กเสร็จปึ๊บไปฮอดเขาบัดนี้กล่องมันน่ะมัน
พัง
ไปโชคร้ายอยู่กล่องหนึ่ง
เออ
นอกนั้นเขาก็โชคดีเบิดนั่นล่ะ ไปส่งเลยแล้วมีกิ่งมะลิ
โดนด่า ที่ไหนที่เนาะที่เออที่เยอรมัน
อยู่เยอรมัน ของไปฮอดเยอรมันแล้วกิ่งมะลิหัก
อืมอืมอืม
โคตรด่าว่าซั้นสารพัดดูถูกว่าซั้นบ่แม่นด่าซื่อดูถูกไปน
อืม
ดูไม่ห้ามอืม
ำบาดนี้ลูกค้าที่เชียร์เราลูกค้าที่สนใจเราก็เข้าไปปะทะกัน
จำได้ อืม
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 ต่างคนต่างมาปะทะกันคนก็เลยรู้จักหลายมันเริ่มมาจากจุดนั้น
คือเขาด่าเอื้อยใน YouTube นี่ล่ะ
เขาด่าหลายคนก็เลยรู้มาจากจุดนั้น
มึง
หลังจากนั้นปีหนึ่งต่อมาก็เลิกกันกับสามี
เออ เออ
เลิกกันกับสามียิ่ง
นี่เป็นเรื่อง
ฮะเดี๋ยวมันมีสองฝ่ายสองจุดอีกแล้ว บางคนก็ว่าเอ้ยมันบ่ดีแล้วผัวจั่งถิ้มบางคนก็ว่าโอ้มันอยู่กันบ่ได้ก็นี่มันเรื่องหลายหลายอย่างนะเรื่องงานเรื่องอิหยังปะทะกันเถียงกันเอาไปมาก็เลยกลายเป็นสองฝักสองฝ่ายมาเถียงกันอยู่ในเฟซเรา
อืมเสียงเบาลงนิดนึง เออ เออเออ เออ
มันก็เลยดัง
คนซอย
คนมันก็เลยรู้จักไปหน้า
เออเขาก็เข้ามาติดตามเราอีกอย่างหนึ่ง
เออผู้ติดตามข่าวดี
แล้วเราก็ทำดีเข้าไปเฮ็ดดีนำพร้อมมานะ
ผู้ติดตามทั้งข่าวดีข่าวร้ายก็มาผู้อยากสมน้ำหน้าก็มาผู้อยากญ้องก็มามันมานำกันเป็น
อืม
ผู้เขาติดตามในอารมณ์ของ
ยุคหนึ่งเลย
เออเออ
พี่คือติดตามผู้เขาเป็นคนที่
เออ
ประสบผลสำเร็จมาที่
ผู้หญิงที่เก่ง
เออ
เก่ง
ห่าลางคนก็อยากเชียร์อยากให้กำลัง
เก่ง
อีกอย่างคือ
ใจ
เพราะว่าเป็นผู้หญิงที่
สวน ผักไทย
<laughs>
นะ
สวนผักไทยในเบลเยียมอ่ะ
ไม่ในยุโรปมันแทบจะหาไม่ได้
เออ
จะบอกว่าสั้นก็ได้อันนี้
ก็
เออ
เขาก็จุด
คือ
หนูสร้างมาตั้งแต่100 กิโลนะ
เริ่มต้น แล้วพอเธอขึ้นมาปุ๊บ
เออคนก็เลยติดตามคนก็เลยหลายเออ
คนก็เลยติดตามมาแล้วก็คนก็เริ่มทำเรื่อยๆเพราะเขามีแรงผลักดันจากเรา
เออ แม่น
จาก
ห ได้บุญหลายถึงว่ามันบ่เป็นอิหยังว่าง่ายน่ะ
เลิก เลิกกันเลิกกันกับสามีแฮ่งแต่ลำบากโอ๊ยบ่ยอมถิ้มยังต่อไปได้
ลำบากหนักแรง
เว้าให้แกฟังอยู่ว่ามาซื้อต้นมะกรูดก็ลักมาซื้อเอาเดะ
ต่อได้
อืม
ซื้อเขาสิ
พี่แดงนี่ก็มานี่ตอนนั้นเห็นกันใหม่ๆนี่โอ๊ยว่า
อืม อืม
ลำบากเนาะ
ทุลักทุเลทุลักทุเลตอนนั้นเนาะเห็นกันเนาะ
ลำบากคักเนาะมาซื้อกัน
เออทุลักทุเล
มาซื้อสองเที่ยเที่ยที่หนึ่งไปซื้ออยู่บ้านเนาะลุงเนาะ
อืม
อืม
อันกำลังผิดกันใหม่ๆเนาะตอนนั้นนะคันได้ปากัน
อืม ทุลักทุเลเทิงร้องเทิงไห้
บัดนี้รอบที่สองปากันแล้วเขา ถ้ารู้ว่าลูกค้ามาซื้ออยู่ในร้านน่ะเขาสิแจ้งจับเนาะลุงเนาะ
อืม
ได้ลักขายกัน อันนี้น่ะ
ผัวเก่าน่ะสิแจ้งจับ
ผัวเก่าสิแจ้งจับอันนี้ขาโผกเพก
ย้านตอนนั้นน่ะ
โผกเพกย่างโอ๊ยแบบว่า
อืม
ใส่ไม้ยัง
มือน่ะซาวหน้าซาวหลังทั้งหกหญ้าหกเนาะตอนนี้เนาะ
เห็นตอนนั้น โอ้ผู้หญิงคนนี้คือเก่งแท้เอื้อยเห็นแต่เอื้อยเป็นคนบ่มักคอมเมนต์เราเป็นเฟซกันหมู่เฟซกันทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยคอมเมนต์อะไรกันนะ
โอ๊ย
อืม
เพราะเอื้อยเป็นคนบ่มีเฮาบ่มีเวลานำเนาะลูกพี่เจ้าก็บ่ได้มีคอมเมนต์
บ่คอมเมนต์ บ่มีคอมเมนต์ ตาก็สิไปคอมเมนต์จั่งใดเบิ่งแหน่ตา
เออ
จริงแต่ว่าเอื้อยเป็นคนแบบจะติดตามเธอมาตั้งแต่เธอที่เธอผ่าขาที่เธอทำขาแล้วเธอมาเป็น
เว้า เว้าแล้ว อืม
นั่งวีลแชร์เห็นนั่งวีลแชร์ซื้อบักกูดสี่ต้นครั้งแรกเนาะ
มะเร็ง แม่นเห็นหมดเห็นหมด
หนักคัก
ลุงเนาะ
เห็นหมด
บุญคักอีหลี
แต่เธอเป็นคนแกร่งแกร่งเก่งอึดถึกทน
เก่ง แกร่งผู้หญิงสตรีเล็กน่ะเล็กจริง
เออ
<chuckles> สิเฮ็ดจั่งใดได้เนาะบางครั้งเนาะ
ๆแล้ว
แม่น
เว้าให้ไอ้นาฟังอยู่ว่าซื้อบักกูดต้นสี่ต้นครั้งแรก
เออ เออ
แล้วบัดนี้ซื้อไอ้ลุงแนะนำเนาะว่าเอื้อยพี่บ่มีต้นบักกูดอยู่สวิตน่ะนะ
คือบ่ลองเลย
คือบ่ลองไปขายเนาะตอนนั้นยายบ่รู้เด้ว่าเขามีต้นบักกูดพวกฝรั่งเอาไปขายพลังมันไปแบบว่ามันบ่ได้ย่างขึ้นบันไดมันไปคือ
เออ เออ เออ
อืม
นั่งลิฟต์ขึ้นไปจั่งซี้นะ
อืมอืม
พลังบุญน่ะ
อืม
มันละอองบุญแค่คุยได้คุยกับไอ้ลุง
อืม
คุยกันมาเรื่อยๆเนาะพี่เนาะปรึกษากันเนาะ
คือมันเป็นจำได้บ่ลุง
เออ
ยายว่ายายได้เว้ากับนางฟ้านางเทวดาของเอื้อยความรู้สึกของเอื้อยน่ะ
อืม เดี๋ยวดูนั่งรอนั่งรอ
เอาอีหลี
อืม
มันเข้ามาในนี่เอ้ามันต้องมีอิหยังจักอย่างจั่งซี้นะมันแบบมันพุ่งปีนั้น500กว่าต้น
นางสิเป็น อืม อืม
อืม
จำได้บ่ปีแรก
สร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยสร้างเนื้อ
ส่งไปรษณีย์
ปีแรก
สร้างตัวได้เลย
ส่งไปรษณีย์ให้พี่แดงกับพงเออ
ทั้งส่งไปรษณีย์ทั้งมาขนเอากับพ้องกันนะ
อืม
เออ
อืม
ลูกค้าบ่เราบ่รู้จักไผน่ะ Facebook บ่มีโตรู้ว่าเอื้อยบ่มีหมู่เลย
อืมสมัยแต่กี้ยากอยู่เด้อ
ขายปีเดียว500
เออ
ค่ะสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลย
กว่าต้น ซื้อบ้านพักตั้งแต่ปีแรก
จ้ะ อืม
กับอ้อหางาน
อืม
กับไอ้รถเข็นน่ะ
นั่นแหล้ว
ขายแพงพร้อมเนาะลุงเนาะอันปีนั้นเอื้อยขายตั้ง80ไอ้ลุง
<chuckles> เออ
ส่งให้ตอนนั้นโตก็ยังส่งให้เอื้อยอยากแพงจักหน่อยอยู่เนาะ
แพงอยู่แพง อืม
ส่งแพงแต่ก็ขายแพงจั่งซี้นะ
เพราะถ้าเธอส่งมาแล้วเธอไม่ขายแพงแล้วเธอจะเอากำไรที่ไหน
ก็แพงเอาเดี๋ยวนี้ส่งแพง
อืม
แม่น
ฉันขายถูกกว่าเก่าไง
แม่น
<laughs>
แม่น
มันขายดีกว่า
เพราะ
แต่ก่อนขายส่ง
เก่าติ
ก็เลยกลายเป็นความฮักความผูกพัน
แพง ความผูกพันคือ
บ่แล้วมันซื่อสัตย์ต่อกันมาเรื่อยๆเนาะพี่
อืม
มันซื่อสัตย์
นะเป็นแม่ค้าก็จริงอยู่ต้องเราต้องมีความซื่อสัตย์ต่อกันพี่แดงเรามีหยังเราเปิดใจกันเราคุยกัน
อา
ความลำบากมันมีในแม่ค้าเออเห็นนำกัน
เราเห็น พี่ก็เห็นว่ามันลำบากมาจั่งใด
คือแบ
อืม
กภาระรู้ว่าความทุกข์ความยากมันอยู่หม้องใดแม่ค้านำกันแม่นบ่
อืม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 
คือเราพยายามบืนเออก็เลยรู้สึกเลยพยายามช่วยกันนะ
เข้าใจกัน เข้าใจ คือเขาพยายามคือเขาก็พยายามเราเขาก็เห็นเราถีบ
อืม อืม
เราก็พยายามถีบเจ้าของ
อืมอืมอืม
เขาก็พยายามคือกันนั่นเราก็เห็นว่าเขา
อืม
อืม
บ่ได้เอามาง่ายง่ายเราต้องเข้าใจซึ่งกันและกันแม่นบ่
อืม
คือปีใดรึที่ว่า
ยามขาดทุนยามหยังหมู่นั่นแหล้วอืม
อา เอื้อยกับไอ้ลุงนี่เว้าได้เลยว่า เอื้อยบ่ได้คิดอิหยังจำได้บ่ที่ว่าเอื้อยฝากเงินมาให้โตปีนั้นโตป่วยป่วยคักเนาะหมู่ว่าป๊าดคือกล้าให้เท่าใดบุนี่1,800รึ2,000
อืมอืม อืมแม่น อืม 1,500รึเท่าใดจำบ่ได้
เออ
อืมก็หลายเติบอยู่
บาด
ถ้าแม่นมันคนสำหรับ
เขาบอกว่า
เพิ่นเพิ่น
คนที่ไม่ได้ญาติพี่น้อง
เพิ่นบ่แม่นญาติพี่น้องเพิ่นก็สามารถช่วยหนูได้เอาเงินมาฝากให้ก่อนจั่งซี้นะ
อืม แม่น
ก็เลาก็ถือว่าเลาดึงหนูหลายเติบ
เลาน่ะก็
บัดนี้
ดึงคักอืม
คิดว่าโตน่ะช่วยเลาหลายดังนั้นมันเลยความ
อืม
อา
ผูกพัน
เลาสิดึงเรื่องเงินเรื่องหยังยามหนูมีปัญหาแม่นบ่เพราะว่า
เชื่อใจกัน
อั่นหนูตั้งหลักใหม่ยามเลิกกันกับผัวก็บ่มีเงินบ่
ปี
อื
มีทุนอืม
นั้นเนาะปีนั้นบ่รึป่วย
มๆๆๆๆ
เพิ่นก็เลยดึงอืม
พร้อมเนาะ
ดึงหนูมาก็หลายจั่งซี้นะ
คน คนว่าไอ้ลุง
ก็ดึงมา
ป่วยติดเตียงพู้นเดะเนาะลุงเนาะ
อืม
รู้สึกว่าบ่รู้ว่าจักสิรอดบ่รอดนะปีนั้นน่ะป่วยหนักเนาะ
อืม
จนจ่อยคักอีหลีจน
เอาเธอเอาชีวิตมาได้ขนาดนี้เพราะตอนนั้นเธอต้องทำ
ผมนี่ก็บ่มีตาก็โบเลยเดะ
คีโม
คีโมคีโม
ใช่
บัดนี้เขาว่ายายแดงคือกล้า
บ่มันติดเลือดเลือดในกระแสเลือดอะเนาะเชื้อติดอันนั้นเนาะ
อืม
คือกล้าให้ไอ้ลุงแม่นบ่
เออเออ
บ่ย้านเหมือนเขาก็ตายบ่ได้คิดเรื่องตรงนั้นคือยายเว้าตลอดนะ
อืม
ไอ้ลุงเป็นผู้หญิงที่แบบว่าเฮ็ดให้พี่มีมื้อนี้
มีแรงผลักดัน
แต่ว่าหนูก็บ่ได้แบบว่า อั่นใดล่ะ ก็คือผู้ใดช่วยก็คือมีความซื่อสัตย์ต่อเขาจั่งซี้นะ
แม
เขาบ่
หนูก็บ่
่น
โกง
แม่นสิมาอันนี้
ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน
อืมหนูก็สินำให้นำหยัง
เคยได้ยินประวัติเคยได้ยินว่าเราแต่ก่อนเราบ่รู้จักกันดีๆเนาะก็ได้ยินว่าไอ้ลุงเอาของบ่
อือบ่
อืม
ดีโน่นนี่ให้โน่นนี่ มันแบบว่าเป็นคนแบบ
ไม่ในความรู้สึกมันไม่ใช่ว่าเอาของไม่ดีให้นะแต่
แต่ว่า
อืม
ในความรู้สึกเราเฮ็ดใหม่ๆเราบ่รู้ว่าอันใดมันสิพลาด
เออประสบการณ์
ประสบการณ์
ประสบการณ์ไม่ว่าเราไม่ว่าเขาเอื้อยตอนเฮ็ดใหม่ๆ
ประสบการณ์บ่ทันได้มี
อืม
เฮ็ดของให้ลูกค้ามันก็ไม่ได้ดีเลิศเลอ perfect แต่พอวันมื้อหนึ่งเรามีประสบการณ์
เออ อืมเราก็เริ่ม
เรามีประสบการณ์
เราก็สิพัฒนาขึ้น
บ่เราสิพัฒนาไปเรื่อย
ใช่เราก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆในสิ่งที่เราทำวันนั้นที่มันพลาดน่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีที่เราทำให้แต่มันเป็นสิ่งที่เราอะยังไม่มีประสบการณ์มากพอตอนนั้นแม่น
อืม อืม อืมแม่นสิแม่นอีหลีนั่นล่ะตอนนั้นหนูส่งไปรษณีย์เห็นบ่โดนด่าแต่หลังจากนั้นหนูบ่เคยโดนด่าจักเที่ย
ใช่ เพราะเราไม่มีประสบการณ์มาก ก็ แต่ก็ขอบคุณความด่าอะขอบคุณหน่อย
เออ
มันก็
ขอบคุณขอบคุณคนที่ด่าไปมื้อนั้นแหน่อะ
เออ เออขอบคุณอะขอบคุณหลายๆเด้อที่สิเฮ็ด
ที่เฮ็ดให้ลุง
มันก็
ให้ได้มี
มีมื้อนี้
เหมือนเราได้เรียนประสบการณ์ไง
ประสบการณ์ได้นี่เออได้เรียนรู้ได้หยังต่าง
แล้ว
แม่นแม่น
จั่งเอื้อยเบิ่งไอ้ลุงเอื้อยก็บ่ได้เชื่อ
ถ้าคนบ่ด่าก็บ่รู้เดะว่ามันสิเป็นจั่งใด
แม่นใช่เราบ่มี feedback
เออ
เออ
เราก็ไม่รู้
ตามที่จริงนะคนที่ด่านี่หมายถึงคนที่
ที่มีพระคุณ
ได้
ช่วยชีวิตเราไว้เดะหั้น
เหมือนเรา คนนี้แทนที่เขาจะได้บาป
เรียน
คนอยู่เยอรมันเดะน่ะ
คนนี้ที่แทนที่เขาจะได้บาปเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวเขาจะได้ดู
บัดนี้หนูก็เลยได้ หนูก็เลยได้ลูกค้าหลายอย่างคักเลยด่าเราแบบบัดนี้ <laughs> เออ
เออ แม่นแต่ว่าคนที่ด่าน่ะคนที่ฟังบางคนเขาก็บ่ได้ฟังความฝ่ายเดียว
เออ เออนั่นแหล้ว
คือฟังพี่ฟังนี่
แม่น
หูไว้หูแต่บ่คิดแต่ว่าก็เบิ่งนี่มันก็บ่เคยโกงเงินบ่เคยโกงแล้วก็บ่เคยมีตั้งแต่
แม่น อืมๆ อืม
คือมันสะอาดน่ะคือเขาพยายามอยู่จั่งซี้
อืมนั่นแหละ
เขาคือช่วงแรกๆไม่มีใครทำแล้วดีเลิศเลอ
นะบางที
perfect มาครั้งแรกทุกคนมันก็ต้องมีก้าว1ก้าว2
อืม
แม่นบ่
แม่นอยู่
ตอนทุกคนเริ่มย่างมันก็บ่มีว่าย่างก้าวขาขึ้นปุ๊บตั้งไข่แล้วก็สิย่างได้เลยแม่นบ่
แต่ตอนนี้ อืม
บ่ต้องเว้าเรื่องเด็กน้อยเนาะเรื่องผู้ใหญ่เรานี่ล่ะกว่าเราสิก้าวมาอยู่ต่างประเทศได้
เออ แม่นลำบากคัก
แม่นมันลำบาก
แม่ใหญ่แดงจนหัวงอกจั่งเรียนได้
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าก็สุดท้ายเราก็สำบายเดะล่ะ
อืม
สำบายแล้วความสุขทางใจน่ะมันมีหลาย
อืมๆเดี๋ยวเราสิไปเว้ากันต่ออยู่สวนอยู่บ้านสวนเราจะไปนอนบ้านสวนนะวันเนี้ย
อืม
สิให้ลุงพาไปนอนบ้านสวนนะคะจะให้ลุงตัด
ไปนอนนาเนาะเรา
เออเราไปนอนนาไปนอนนาเบลเยียมโอเคเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ <chuckles>